สิระไม่รู้จักสนธิญาเตรียมชงถอดพ้นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการกฎหมาย ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกสี่ นายสิระ เจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร ได้ให้สัมภาษณ์ถึงนายสนธิญา สวัสดี ยอมรับว่านายสนธิญา สวัสดีเป็นที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎรจริง แต่ไม่ทราบว่าเป็นโควต้าของใคร ไม่ใช่ของตนและพรรคพลังประชารัฐ อีกทั้งตำแหน่งที่ปรึกษาประธานมีจำนวนมากเป็นร้อยคน เพราะมีได้ไม่จำกัด เพราะกรรมาธิการทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเสนอชื่อคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาเป็นที่ปรึกษาได้ อย่างไรก็ตาม การจะปลดหรือแต่งตั้งต้องผ่านมติจากที่ประชุมกรรมาธิการ และยืนยันว่าไม่ได้เป็นการรู้จักกันมาก่อน นายสิระเปิดเผยด้วยว่ากำลังจะทบทวนที่ปรึกษาทั้งหมด ไม่ใช่เฉพาะแค่นายสนธิญา แต่จะทบทวนตำแหน่งทั้งหมด เพราะมีบางคนไม่เคยมาช่วยงานเลย และมีบางคนเอาตำแหน่งไปแสวงหาผลประโยชน์ และเอาตำแหน่งไปทำให้เกิดความเสียหายซึ่งคุยกันแล้วก่อนหน้านี้ด้วย ไม่ได้เพิ่งมาคุยหลังจากเกิดกรณีของนายสนธิญา บางคนแต่งตั้งแต่ไม่เคยมาเลย นายสิระยังขยายความต่อว่า คณะกรรมาธิการบางคนมีที่ปรึกษา สามถึงสี่ร้อย คน เพราะไม่มีบัตรที่สภาต้องออกให้ ไม่มีค่าตอบแทน เบี้ยประชุมก็ไม่มี มีแค่ตำแหน่ง อย่างไรก็ดีชื่อของนายสนธิญา สวัสดี ที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร ได้เป็นที่รู้จักและถูกพูดถึง หลังออกมานำรายชื่อของศิลปินดารา บุคคลที่มีชื่อเสียง ไปยื่นเรื่องต่อผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ให้ตรวจสอบข้อมูล ในการที่ออกมาคอเอาท์แสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล และให้ข้อมูลที่สร้างความวุ่นวาย และบิดเบือนข้อเท็จจริง ผ่านสังคมออนไลน์ ที่มีจำนวนถึง ยี่สิบ คน และยังได้ไปพูดคุย ถกประเด็นนี้ในรายการโหนกระแสที่มีผู้ชมติดตามดูรายการเป็นจำนวนมาก